สวัสดีค่ะ นิยายเสียงเรื่องนี้เป็นนิยายเสียงแบบจบในตอนนะคะ มีชื่อเรื่องว่าซ่อนรักซ่อนสิเน่หา นิยายเรื่องนี้แต่งและพากย์เสียงโดยป้านวลชวนฟัง ตัวละครเนื้อเรื่องและสถานที่ล้วนถูกสมมุติขึ้นมาทั้งหมดค่ะ ป้านวลแต่งขึ้นเพื่อให้ความบันเทิงกับผู้ฟังเท่านั้น หากยังมีจุดใดที่บกพร่องไม่ถูกใจผู้ฟังนะคะ ป้านวลก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ เราไปรับฟังซ่อนรักซ่อนสิเน่หากันเลยดีกว่าค่ะ ชายหนุ่มถึงกับกลืนน้ำลายลงคอดังเอื้อก เมื่อเห็นเพื่อนสาวคนสนิทที่เคยสวมบุคลิกเป็นทอมบอยให้เห็นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน กลับกลายร่างเป็นสาวงาม ยืนยิ้มหวานอยู่เบื้องหน้าเขาในตอนนี้ นี่ นายจะจ้องฉันแบบนี้อีกนานไหม ว่าไง ฉันใส่ชุดแบบนี้แล้วเป็นไงบ้าง สวย สวยมากๆ กรวิทย์ละล่ำละลักตอบ พร้อมกับพริบตาถี่ๆ อย่างไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง โอเวอร์เนี่ย ฉันก็แค่อยากลองเปลี่ยนแปลงตัวเองดูเท่านั้น ไม่ต้องมาแกล้งชมเอาใจ ไม่ได้ชมเอาใจนะขวัญ แล้วที่ชมนี่ก็ไม่ได้โอเวอร์ด้วย พูดจริงๆนะ ขวัญไม่น่าเป็นทอมเลย เห็นแบบนี้แล้วเสียดายของจริงๆเลยนะเนี่ย ของอะไรของนายฮึในกร ก็ความสวยแบบผู้หญิงที่ถูกซ่อนไว้อะดิ เสียดายทำไม ตลอดเวลาที่ผ่านมา นายไม่เคยมองฉันเป็นผู้หญิงอยู่แล้วนี่ หญิงสาวกัดฟันพูด สะบัดหน้าหนีไปทางอื่น แล้วเดินปึงปังหนีไปอย่างอดน้อยใจไม่ได้ ชายหนุ่มรีบวิ่งตาม พร้อมตะโกนไล่หลังหญิงสาว เฮ้ย ขวัญ งอนอะไรล่ะ พอใส่กระโปรงปุ๊บ สัญชาตญาณผู้หญิงเข้าสิงหรือไง ทำท่าทำทางก็งอดกระแงดชนะ คนที่ถูกยัดเยียดคำนิยามว่าตนเป็นทอมบอยหยุดกึก ตอบกลับคนวิ่งตาม โดยไม่ยอมหันกลับไปมอง ก็ฉันเป็นผู้หญิงนี่ กรวิทย์จับบ่าเพื่อนซี้ที่สนิทกันมาตั้งแต่ยังเด็ก ให้หันกลับมาเผชิญหน้ากับเขา วันนี้เขาแวะมาหาจอมขวัญที่ที่ทำงานของเธอ ก็เพราะมีเหตุผลบางอย่างที่อยากจะบอกกับผู้หญิงตรงหน้าให้เข้าใจ เป็นเรื่องที่เขาเองเก็บเอาไว้ในใจมานาน และไม่กล้าที่จะพูดมันออกไป จนเมื่อเธอเริ่มนิ่งหายไปจากชีวิตของเขาอย่างเงียบๆ ทั้งสองต่างจ้องมองประสานสายตากันนิ่ง แต่ขวัญไม่เคยเป็นแบบนี้นี่ จอมขวัญถอนใจ ขมวดคิ้วเครียด ฉันอยากเป็นหญิงบ้าง มันผิดนักหรือไง ไม่ผิด แต่ก็ไม่ถูกนัก ไม่ถูกตรงไหน เราไม่อยากให้ผู้ชายคนไหนมาสนิทกับขวัญมากไปกว่าเรา ถ้าขวัญกลายเป็นผู้หญิง ก้อนบอกได้เลย จะต้องมีคนมาตามจีบขวัญแน่ กรุณาเปลี่ยนคำพูดสมัย ถ้าขวัญกลายเป็นผู้หญิงหรอกร ขวัญไม่ได้กลายเป็นผู้หญิง ปกติขวัญก็เป็นผู้หญิงอยู่แล้ว ก่อนนี่ทุเรศที่สุด เห็นแก่ตัวจริงๆ เรื่องอะไรจะมาหวงห้าม ไม่ให้ผู้ชายคนอื่นมาเข้าใกล้เรา ที่ตัวนายเอง เปลี่ยนสาวๆมากี่คนแล้วล่ะ ขวัญเคยไปหวงห้ามก่อนบ้างไหม ก็ทำไมไม่หวงล่ะ ไม่ได้ห้ามสักหน่อย ชายหนุ่มพูดพลางหัวเราะขำ จริงอย่างที่จอมขวัญว่า ตั้งแต่เริ่มแตกเนื้อหนุ่ม เขาเองก็เริ่มมีแฟนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนหน้าสาวคู่ควงมาตลอด ในขณะที่จอมขวัญตั้งแต่แตกเนื้อสาว เขาก็ยังไม่เคยเห็นหญิงสาวเพื่อนซี้ มีประสบการณ์ด้านความรักเลยสักครั้ง เขายังไม่เคยเห็นจอมขวัญสนใจใคร และก็ไม่เคยคบผู้ชายคนไหน ก็จอมขวัญจะมีเวลาไปผูกสมัครรักใคร่กับใครที่ไหนได้ ตลอดเวลาที่ผ่านมา หญิงสาวก็นั่งตำแหน่งที่ปรึกษาหัวใจให้เขามาตลอด นอกจากนี้ เขาอยู่ที่ไหน เธอก็มักจะอยู่ที่นั่นด้วยทุกครั้ง ไม่ว่าเขาจะไปชอบใคร เธอจะต้องได้รู้เป็นคนแรก เรียกว่าจอมขวัญมีตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาปัญหาหัวใจของเขาโดยเฉพาะ ยิ่งไปกว่านั้น บางครั้งเธอยังต้องพ่วงตำแหน่งแม่สื่อประจำตัวให้เขาอีกด้วย กรวิทย์ยิ่งคิดยิ่งนึกขำที่เขาโดนเธอต่อว่าข้อหายัดเยียดความเป็นทอมบอยให้กับเธอ จอมขวัญบอกกับเขาเมื่อครู่อย่างโมโหหนักว่า เธอไม่ได้กลายเป็นผู้หญิง แต่เธอเป็นผู้หญิงอยู่แล้ว ก็จริงของเธอ เขาเองประจักษ์ชัดว่า เพื่อนรักตรงหน้าเขาตอนนี้ เป็นหญิงสาวเต็มตัวทั้งร่างกายและจิตใจ เอาละ กรขอโทษที่มองข้ามความเป็นหญิงของขวัญไป น้ำเสียงหยอกล้อและอากัปกิริยาที่ขำอย่างเอาจริงเอาจัง ทำเอาคนฟังรู้สึกว่าตนเองกำลังถูกประชดมากกว่าที่เขาจะรู้สึกขอโทษเธออย่างที่พูด หญิงสาวจึงยิ่งโมโหหนักขึ้นไปอีก นี่พ่อเทพบุตรสุดหล่อเลือกได้ ตื่นได้แล้ว คิดว่าตัวเองดูดีเป็นคนเดียวหรือไง แค่ที่ผ่านมา ขวัญแค่พยายามพรางกาย ไม่ให้ใครได้เห็นความงาม ก็เพราะกลัวจะเจอผู้ชายแบบกรนี่แหละ คนอะไร รักคนนั้นชอบคนนี้ไปเรื่อย น่ากลัวชะมัด เราไม่อยากช้ำใจเหมือนผู้หญิงที่นายดึงเข้ามาในชีวิตของนายทุกคนนั่นแหละ แต่ที่จริงแล้ว ใครเล่าจะรู้ว่า จอมขวัญต้องอยู่กับความช้ำใจมาแสนจะเนิ่นนาน เธอแอบชอบกรวิทย์มานานเพราะความใกล้ชิด ชอบมาตั้งแต่ม.ต้น ชอบตั้งแต่แรกเริ่มที่จะรู้จักคำว่ารักละมั้ง แต่ด้วยความเป็นเพื่อนสนิท และเธอเองก็เป็นผู้หญิง เธอจะเป็นฝ่ายเปิดเผยความในใจของตัวเองได้อย่างไรกัน หญิงสาวจึงได้แต่เก็บซ่อนความรัก ความสิเน่หาของตัวเองที่มีต่อเขาไว้ แค่ภายในใจ มาถึงวันนี้ เธออยากจะตัดใจแล้ว เมื่อเขาไม่เคยมองเธอ เธอจะอยู่ตรงนี้ไปเพื่ออะไร โลกนี้ไม่ได้มีกรวิทย์ที่เป็นผู้ชายคนเดียวเสียหน่อย ต่อว่าเขาไปเสียมากมาย จนคนที่ถูกต่อว่าหน้าสลดลงทันตาเห็น เพิ่งรู้ว่าเราเป็นต้นเหตุให้ขวัญต้องแปลงร่างเป็นทอมบอยแบบนี้ แล้วก็กลายเป็นผู้หญิงเย็นชา ไร้หัวใจ อ้อ อีกอย่าง ทำให้ขวัญต้องรู้สึกกลัวมนุษย์ผู้ชายไปทั้งหมด เพ้อเจ้อน่ะ ใครที่กลัวมนุษย์ผู้ชายกัน เราก็แค่อยากจะเรียนรู้มนุษย์ผู้ชายตอนที่เราพร้อมเท่านั้นเอง แล้วตอนนี้พร้อมหรือยังล่ะ มนุษย์ผู้ชายตรงหน้าเธอ ถามยังเอาจริงเอาจัง ก็พร้อมแล้วนะสิ ไม่อย่างนั้นขวัญจะยอมถอดรูปอย่างนี้หรอ เออ ดีจริง ที่กรมาหาขวัญวันนี้ ก็เพราะมีอะไรบางอย่าง อยากจะบอกขวัญ คือ คืออะไร มีอะไรก็พูดมา วันนี้เดี๋ยวขวัญจะต้องไปงานแต่งงานพี่ที่บริษัทตอนเลิกงานน่ะ อ๋อ มีหน้า ถึงได้แต่งตัวเป็นสาวสวยขนาดนี้ เปล่า เดี๋ยวนี้ขวัญก็แต่งตัวแบบนี้มาทำงานทุกวันแหละ อ้าว ตกลงว่ามีอะไรก็ว่ามา กรอยากรู้น่ะ ว่าทำไมจู่ๆ ขวัญก็ทำตัวเหินห่างเรามากขนาดนี้ กร เราขอพูดกับนายตรงๆเลยนะ ตอนนี้เราสองคนก็เรียนจบกันมาพักใหญ่ๆแล้ว แล้วเราสองคนก็ต่างคนต่างต้องทำงาน เราเองรู้สึกว่าการที่เราสองคนทำตัวติดกันอยู่อย่างนี้ มันไม่เป็นการดีต่อเราทั้งคู่เลย แล้วเราเองรู้สึกมาตลอดว่า เราเป็นเหมือนส่วนเกินในชีวิตของนาย ทุกครั้งที่นายขอร้องให้เราไปเป็นเพื่อน เวลาที่นายไปออกเดทกับผู้หญิงของนาย เราต้องมานั่งดูคู่ของนายมีความสุข แล้วไง นายคิดว่าเราไม่รู้สึกอะไรเลยงั้นหรอ เราก็เป็นคนปกติ มีหัวใจ บางครั้งก็อดอิจฉาไม่ได้ แต่ก็อย่างที่บอกอีกนั่นแหละ เราอิจฉาผู้หญิงพวกนั้นไม่ลง สงสารมากกว่า ที่ต้องมาเจอจอมเจ้าชู้อย่างนายกรวิทย์ นี่เราก็พอนึกภาพออกนะ ว่าตอนนี้นายอาจจะไปตกหลุมรักสาวคนใหม่ ที่ที่ทำงานของนายแล้วก็ได้ ไม่ ตอนนี้กรโสดสนิท โสดมาสองเดือนแล้ว ตั้งแต่ขวัญหายไป โสด เพราะคิดอะไรขึ้นมาได้บางอย่าง ตายแล้ว อย่าบอกนะ ว่าต่อมสำนึกผิดของนาย เริ่มทำงานขึ้นมาบ้างแล้ว เปล่าหรอกขวัญ จริงๆแล้วที่กรเลิกกับผู้หญิงพวกนั้น ก็เพราะกรให้คำตอบบางอย่างกับพวกเขาไม่ได้ และไม่สามารถทำอย่างที่พวกเขาต้องการได้ด้วย อย่าไปพูดถึงเรื่องนั้นเลย เอาเป็นว่าขวัญก็รู้ดีว่ากรคบกับแต่ละคนเพียงไม่นานเท่านั้น ขวัญไม่บาปหรอก ผู้หญิงพวกนั้นเขาเต็มใจที่จะไปจากกรกันทุกคน เรามาพูดกันเรื่องที่ขวัญจะเริ่มศึกษามนุษย์ผู้ชายกันดีกว่า นี่ขวัญพูดจริงๆหรอ แน่ใจใช่ไหมว่าตัวเองไม่ได้เป็นทอม แน่ใจเหรอว่าอยากมีแฟนแบบจริงจัง แน่ใจสิ ไม่มีอะไรที่แน่ใจไปกว่านี้อีกแล้ว ถ้าอย่างนั้น ผู้ชายคนนั้นเป็นกรได้ไหม อะไรนะ นาย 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 นายพูดชัดๆอีกทีสิ ผู้ชายคนนั้นเป็นกรได้ไหม จอมขวัญใจเต้นระรัว นี่มันเรื่องบ้าอะไร เขามาขอคบเธอในวันที่เธอคิดจะตัดใจ กรวิทย์จ้องตาเพื่อนสาวอย่างเอาจริง ตัวเขาเองคิดมาตลอดเลยว่า ทำไมเขาคบผู้หญิงคนไหนก็ตาม มันจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น ไม่เคยมีใครที่เขาอยู่ด้วยแล้วสบายใจ เหมือนตอนที่อยู่กับจอมขวัญ ลึกๆเขาก็ถามตัวเองมาตลอดว่า เขาแอบชอบยายทอมนี่อยู่หรือเปล่า อะไรทำให้นายพูดแบบนี้ วันนี้นายกินยาไม่เขย่าขวดมาหรือไง หรือว่ากินอะไรผิดสำแดงมา หรือว่าฉันสวยเสียจนนายตกตะลึงจนเพี้ยนไป หญิงสาวพูดเฉยๆออกนอกเรื่องแก้เขิน ก็คนมันดีใจจนตั้งรับไม่ทัน อย่าพูดเล่นนะขวัญ กรจริงจังนะ ถึงวันนี้ขวัญจะเป็นสาวทอมบอยเหมือนเดิม กรก็ยังจะพูดแบบนี้แหละ รู้ไหมที่หายไปทำเอาเราแทบคลั่ง คลั่งทำไม ถ้าเราสำคัญกับนายจริง นายคงมาหาเราตั้งนานแล้ว อ๋อ คงจะคลั่งเพราะไม่กล้าเข้าไปจีบผู้หญิงเองอีกละสิ จะมาตามไปเป็นแม่สื่ออีกแล้วใช่ไหม นี่นายเลิกกับน้องกุ๊กกิ๊กไปแล้วหรอ ชายหนุ่มพยักหน้ารับ แต่ถึงจะดีใจ แต่จอมขวัญก็ยังไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่กรวิทย์พูด เรื่องที่เขาขอให้เธอ ลองคบกับเขาดู ฉันไม่รับคำขอของนายนะ เพราะฉันรู้ว่าฉันไม่ใช่สเปคของนาย เราไม่มีสเปค มิน่าที่ผ่านมานายถึงเลือกผู้หญิงมาควงเสียทุกแบบ สาวหวาน สาวเปรี้ยว สาวน่ารักคิคุ สาวเรียบร้อยอย่างผ้าพับไว้ รวมไปถึงสาวขรึมแว่นตาหนาเตอะก็ยังมี แค่นี้ฉันก็รู้แล้วว่านายเป็นผู้ชายเจ้าชู้ที่ต้องการหาความแปลกใหม่ไปเรื่อยๆต่างหาก และฉันจะบอกให้ว่าผู้ชายเจ้าชู้อย่างนายจะไม่มีวันหาเจอหรอกรักแท้น่ะ ขวัญบอกเองนะ ว่าเราควงมาทุกรูปแบบแล้ว ไม่จริงซะหน่อย ขวัญคงลืมไปว่ามีอีกแบบที่เรายังไม่ได้ลองคบ ก็สาวห้าวแบบขวัญไง ทอมบอยที่เข้าอกเข้าใจผู้ชายอย่างผมเป็นอย่างดี ตั้งแต่ขวัญหายไปจากชีวิตเรา มันทำให้เราได้รู้ว่าจริงๆแล้วเราต้องการคนรักแบบไหนกันแน่ ไม่ใช่สิ เราเพิ่งรู้ว่าเรารักเธอมาตลอด สวัสดีค่ะพี่ตะวัน จอมขวัญยกมือไหว้ทักทายรุ่นพี่ในบริษัทที่กำลังเดินเข้ามาในออฟฟิศ สวัสดีครับ โอ้โห วันนี้น้องขวัญสวยมากๆเลย สวยจนพี่อยากจะขอควงออกงานคืนนี้ซะหน่อย โห ชมกันซึ่งๆหน้าแบบนี้ ขวัญเขินเลยค่ะ จอมขวัญแกล้งใส่จริตจักก้านอย่างที่เธอไม่เคยทำต่อหน้าเขา ดูสิเขาจะรู้สึกยังไงบ้าง เห็นที ขวัญคงจะเป็นคู่ควงให้คุณคืนนี้ไม่ได้หรอกครับ เพราะเธอชวนผมไปเป็นคู่ควงในงานคืนนี้เสียแล้ว ฉันชวนนายตั้งแต่เมื่อไหร่ก่อน หญิงสาวกระซิบต่อว่าคนขี้ตู่เบาๆ พอได้ยินกันสองคน ถึงไม่ชวนก็จะไป ผมมาถึงที่นี่ก็ตั้งใจจะมารับขวัญไปส่งที่บ้านตั้งแต่แรกแล้ว แล้วตอนนี้ขวัญเองก็รู้แล้วว่าผมคิดยังไง ยังจะคิดว่าผมจะปล่อยให้ขวัญไปเป็นคู่ควงของผู้ชายคนอื่นได้อีกหรอ เออ พี่ตะวันคะ นี่เพื่อนสมัยเรียนของขวัญเองค่ะ กรวิทย์มองผู้ชายรุ่นพี่ที่ชื่อตะวัน คู่แข่งหัวใจของเขาอย่างประเมินสถานการณ์ โถเอ้ย ถึงในนั่นจะดูหล่อเหลาอยู่ไม่น้อย แต่ก็เป็นความหล่อแบบพระเอกซีรีส์เกาหลีหุ่นบอบบาง ถ้าเทียบกับเขาแล้ว ดีกรีความหล่อของในนั่นยังห่างไกลนัก ผมขอโทษด้วย ผมไม่รู้ครับว่าน้องขวัญมีแฟนแล้ว เราไม่ได้เป็นแฟนกันหรอกค่ะ เราเป็นเพื่อนกัน จอมขวัญพยายามอธิบายให้รุ่นพี่ในบริษัทเข้าใจเสียใหม่ ตอนนี้เธอหมั่นไส้ผู้ชายห่วงก้างที่ยืนอยู่ข้างๆเธอเหลือเกินแล้ว ก็ตลอดมาเขาไม่เคยรู้ตัวเลยว่า ตัวเขาเองทำให้ผู้หญิงอย่างเธอที่แอบรักเขาอยู่ต้องทุกข์ทรมานใจขนาดไหน ตลอดเวลาที่ผ่านมา จอมขวัญหลอกตัวเองมาตลอดว่า เธอมีความสุขที่ได้อยู่ใกล้กับเขา ถึงแม้ว่าเขาจะรักคนอื่นก็ตาม กี่ปีแล้วที่เขาหนีบเอาเธอไปด้วยทุกที่ ทุกที่จริงๆ แม้กระทั่งเวลาที่เขาไปออกเดทกับแฟนสาวคนแล้วคนเล่าของเขา ในสถานการณ์แบบนั้น เธอไม่เคยมีความสุขเลย ทุกครั้งเขาจะเดินนำหน้าเธอไปกับผู้หญิงคนอื่น โดยมีเธอเดินตามอยู่ด้านหลัง ภาพที่เห็นแบบนั้น ใครจะรู้ว่ามันทรมานใจเธออยู่ไม่น้อย เธอเคยคิดว่าขอเพียงได้รักเขา ได้เห็นเขามีความสุข เธอก็พอใจแล้ว แต่กี่ครั้งกี่คราวที่ความรักของเขาไม่เคยไปรอด และเธอต้องเป็นแม่สื่อให้เขาครั้งแล้วครั้งเล่า เขาบอกกับเธอว่า เธอเป็นที่ปรึกษาหัวใจของเขา แต่เวลาเธอถามหาเหตุผลที่เขาต้องเลิกรากับผู้หญิงของเขา เขากลับเลี่ยงที่จะตอบ และไม่เคยอธิบายเหตุผลอะไรกับเธอเลย ทุกครั้งที่มีการเลิกลาและเขาจะหาแฟนคนใหม่ ข้ออ้างเดียวที่เขาตอบเธอก็คือ เขากับผู้หญิงคนเก่าเข้ากันไม่ได้ มาถึงตอนนี้ เธอเบื่อเหลือเกินที่จะต้องทำหน้าที่เป็นแม่สื่อให้กับเขา คนที่เธอรู้สึกด้วยอยู่เต็มหัวใจ มันเจ็บทุกครั้งที่ต้องตอกย้ำกับตัวเองว่า เขาไม่เคยสัมผัสได้ถึงความรักที่เธอมีต่อเขาบ้างเลย ขวัญเขางอนผมอยู่นะครับ ผู้หญิงก็แบบนี้ กรวิทย์ยอมเป็นผู้ชายใจกล้าหน้าด้าน ดีกว่าจะยอมเสียคนที่เขารักไป วันนี้ผมจะตามเขาไปดูนะครับ ว่าถ้าเราจะแต่งงานกัน เราสองคนจะต้องเตรียมตัวยังไงกันบ้าง คราวนี้ว่าที่เจ้าสาวที่โดนแอบอ้าง ถึงกับทนไม่ไหว แอบบิดเข้าที่เอวของคนพูดเป็นตุเป็นตะ ปากเสียที่สุดก่อน นายเอาเรื่องแต่งงานมาพูดเล่น แต่ฉันเสียหาย ฉันเป็นผู้หญิงนะ คำพูดเมื่อครู่ของกรวิทย์ทำเอาจอมขวัญโกรธจนควันออกหู เขาคงเห็นเธอเป็นตัวตลก จะแหย่เล่นยังไงก็ได้ ขอตัวก่อนนะคะพี่ตะวัน พอดีขวัญมีเรื่องจะต้องจัดการนิดหน่อยนะคะ มานี่เดี๋ยวนี้ เธอดึงเขาออกมาคุยกัน บริเวณสวนหย่อมด้านนอกออฟฟิศ จะเอายังไง วันนี้จะมาป่วนกันใช่ไหม ป่วนตรงไหน ก่อนพูดเรื่องจริง ก่อนรักขวัญจริงๆนะ รัก นายกล้าพูดได้ยังไง นายกล้าให้คนที่นายรัก มองดูนายมีความสุขกับผู้หญิงคนอื่น ฉันจะเชื่อคำพูดของนายได้ยังไง ไม่ว่าใครที่เขาฟัง เขาก็ไม่มีวันเชื่อนาย นายรู้ไหม ตอนนั้นฉันรู้สึกยังไงบ้าง จอมขวัญอดระบายความเก็บกดที่อยู่ในใจออกมาไม่ได้ ก็ตอนนั้นก่อนไม่รู้ใจตัวเอง แล้วขวัญไม่รู้สึกผิดปกติบ้างหรอ ที่เราไม่เคยให้ขวัญห่างจากเราเลย แม้กระทั่ง ตอนที่เราไปไหนไปไหนกับผู้หญิงพวกนั้น จนทุกคนที่เราไปจีบ ขอให้เราเลิกคบกับขวัญ เราก็เลยเลือกหาคนใหม่ดีกว่า ที่จะต้องห่างจากขวัญน่ะ เราเองก็เคยคิดกับตัวเองมาตลอดว่า จริงๆแล้ว เราคงจะชอบขวัญ แต่เราก็ไม่แน่ใจว่า ขวัญชอบผู้ชายหรือเปล่า เราไม่อยากให้ขวัญลำบากใจ ก็เลยเลือกที่จะหาคนที่เข้ากันกับเราได้ไปเรื่อยๆ แต่ทำยังไงก็ไม่เคยรู้สึกกับใครเหมือนที่รู้สึกกับขวัญเลย แต่ถ้าเรื่องที่เราพูดออกไปเมื่อกี้ทำให้ขวัญต้องลำบากใจ เราก็เข้าใจแล้วว่า ยังไงซะ ขวัญก็คงจะไม่คบกับเราแบบนั้นแน่นอน มาบอกเอาตอนนี้ ทุกอย่างมันคงสายเกินไปแล้วใช่ไหม เราขอโทษนะ ที่พูดอะไรบ้าๆแบบนั้นออกไป เดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปอธิบายทุกอย่าง ให้พี่ตะวันของขวัญเข้าใจเรื่องทั้งหมด เพราะตอนนี้เราก็พอจะรู้แล้วว่า ใครที่สำคัญพอที่จะทำให้ขวัญคิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อธิบายเสร็จแล้วเราก็จะกลับเลย ไม่อยากอยู่ให้ขวัญเหม็นขี้หน้าไปมากกว่านี้ ไปสิ อยากทำอะไรก็ทำเลย เข้าใจไปเองคนเดียวเลย กลับไปแล้วไม่ต้องกลับมาให้เห็นหน้าอีกนะ คนพูดจากลับไปกลับมาแบบนี้ ฉันก็ไม่อยากคบนายแล้วเหมือนกัน เมื่อไม่กี่นาทีก่อนหน้านี้ นายยังประกาศว่าจะไปควงคู่ดูงานแต่งเพื่อจะมาแต่งงานกับฉัน ไม่กี่นาทีต่อมา นายก็มาประกาศใส่ฉันว่า นายตัดใจแล้ว เต็มใจยกฉันไปให้คนอื่นซะอีก ผู้ชายบ้าอะไร ใจเสาะ ฉันที่เป็นผู้หญิงซะอีก ความอดทนมากกว่านายหลายร้อยหลายพันเท่า ยอมอยู่ข้างๆนายมาตลอด เผื่อว่าสักวัน นายจะมองเห็นความรักของฉันบ้าง เกือบสิบปีชนะกร ขวัญ กรขอโทษจริงๆนะ เราสองคนมาเริ่มต้นใหม่ ยังทันไหม กรวิทย์เชยคางอดีตเพื่อนรัก ที่ตอนนี้กำลังจะขยับสถานะ ขึ้นมาเป็นคนรักของเขาจริงๆเสียที ทำไมนะ ทำไมกรถึงโง่อย่างนี้ ถ้ากรสังเกตสักนิด คงรู้ไปตั้งนานแล้วว่า ในสายตาของขวัญ กรมีค่ามากแค่ไหน เขาดึงหญิงสาวมากอดเอาไว้แน่น เจ็บปวดในใจไม่น้อย ที่ตัวเองงี่เง่า ทำให้คนที่ตัวเองรัก ต้องเก็บกดอยู่กับความชอกช้ำใจมานานแสนนานขนาดนั้น จอมขวัญ ดันตัวออก มองหน้าอดีตเพื่อนสนิท ปาดน้ำตาพร้อมกับสูดน้ำมูก ที่กำลังเริ่มก่อตัวเพราะร้องไห้หนัก ฉันอภัยให้ ทำไงได้ ฉันมันโง่เอง ที่ไปรักผู้ชายซื่อบื้ออย่างนาย ก่อนสัญญาว่าต่อไปนี้จะซื่อบื้อให้น้อยลง จอมขวัญถึงกับหัวเราะออกมา แล้วบอกกับเขาด้วยรอยยิ้มหวาน ฉันน่ะ ชินกับคนซื่อบื้ออย่างนายแล้ว ก็ดูสิ แทนที่นายจะสัญญาว่าจะรักฉันมากๆ ให้สมกับที่ฉันรักนายขนาดนั้น นายกลับสัญญาว่า นายจะซื่อบื้อให้น้อยลง สัญญารักแบบนี้ รู้ไปถึงไหน อายเขาไปถึงนั่น หาความโรแมนติกไม่ได้เลย ท่ามกลางแสงดาว ริมทะเลยามค่ำ หาดทรายที่เต็มไปด้วยซุ้มดอกไม้ เจ้าบ่าวเจ้าสาวในชุดแต่งงานแนวฮาวาย ดูสบายๆเป็นกันเอง กรวิทย์สวมเสื้อฮาวายสีเหลือง ลายต้นมะพร้าว กับกางเกงลำลองสีขาวสั้นแค่เข่า เข้ากับบรรยากาศ ส่วนเจ้าสาวของเขาสวมชุดแบบฮาวายเช่นกัน เป็นเดรสยาวสีขาว ด้านบนของชุดเป็นเกาะอกแบบคล้องคอ ท่อนล่างของเดรสยาว ผ่าข้าง เผยให้เห็นขาขาวเรียวงาม บนศีรษะของเจ้าสาว สวมมงกุฎดอกไม้ที่ประดับด้วยดอกไม้หลากหลายสี ณ หาดทรายริมชายหาดส่วนตัวของโรงแรมหรูแห่งหนึ่ง งานแต่งงานของทั้งคู่กำลังเป็นที่อิจฉาของเหล่าสาวหนุ่มคู่อื่นๆ ที่มาร่วมเป็นแขกรับเชิญในงานนี้ เป็นยังไงครับผม โรแมนติกพอหรือเปล่าแบบนี้ คนเป็นเจ้าบ่าวเอ่ยถามด้วยความภูมิใจ หลังจากพาเจ้าสาวแอบหนีแขกเหรื่อในงานมาหามุมหวานส่วนตัว งานแต่งงานของเขาจัดเลี้ยงเฉพาะพ่อแม่และญาติคนสำคัญของทั้งสองฝ่าย รวมถึงพี่ๆที่สนิทสนมกันที่ทำงาน และเพื่อนๆที่พอจะว่างตอบรับมาร่วมงานได้เท่านั้น กรวิทย์จำได้ว่า จอมขวัญเคยต่อว่าเขาว่า เขาเป็นผู้ชายที่หาความโรแมนติกไม่ได้เลย และเขาอยากลบคำสบประมาทนั่น ที่สำคัญ กรวิทย์อยากให้ผู้หญิงที่เขารัก มีความสุขมากที่สุดในวันนี้ และวันนี้เจ้าสาวทอมบอยของเขา ดูออกจะขี้แยไปเสียหน่อย อะไรนิดอะไรหน่อยก็พานจะน้ำตาไหล เหมือนเช่นตอนนี้ที่เขากำลังตั้งคำถามเอากับเธออยู่นี่ หญิงสาวก็ตอบ พร้อมน้ำตาที่รื้นอยู่ริมขอบตา ขอบคุณนะกรณ์ ที่นายตั้งใจทำเพื่อฉันขนาดนี้ นี่ยังน้อยไปต่างหาก ถ้าผมมีศักยภาพมากกว่านี้ คงจะทำให้คุณได้ดีกว่านี้ สิ้นเปลืองเปล่าๆ เท่านี้ก็ดีมากๆแล้วล่ะ มันสำคัญตรงที่เราสองคนมาถึงตรงจุดนี้ได้ต่างหาก ได้มาเป็นคู่ชีวิตกันนะสำหรับฉันมันนานเหลือเกิน และคิดมาตลอดว่ามันคงจะเป็นได้แค่ความฝัน นายเชื่อไหม วันที่ฉันไปบอกแม่กับพ่อเรื่องของเรา ท่านว่ายังไง ท่านทั้งสองบอกเลยว่า ท่านรู้อยู่แล้วว่า ยังไงยังไงเราสองคนก็ต้องลงเอยแบบนี้ จริงเหรอ พ่อกับแม่ฉัน ท่านก็บอกแบบนี้เหมือนกัน ท่านว่าเราสองคน ต่างคน ต่างหนีหัวใจตัวเองไม่พ้นหรอก คนอื่นดูฉันออกหมด แต่นายดูไม่ออก ขวัญเองก็ดูผมไม่ออกเหมือนกัน จะไปดูออกได้ไง นายจีบผู้หญิงสถีขนาดนั้น ก็ใครใช้ให้ขวัญปลอมตัวเป็นทอมบอยแบบนั้นล่ะ ก็ถ้าฉันไม่ทำแบบนั้น ฉันจะแตกต่างจากผู้หญิงคนอื่น และจะมีโอกาสอยู่ใกล้ชิดนายตลอดเวลาเหรอ ต่อจากนี้จะได้อยู่ใกล้ผมตลอดเวลาแล้ว อย่าเบื่อซะก่อนล่ะ ชายหนุ่มพูด พร้อมเหลียวซ้ายแลขวา เมื่อเห็นว่าตรงที่เขาอยู่ในตอนนี้ ค่อนข้างลับสายตาจากผู้คน ชายหนุ่มจึงเอียงใบหน้า ยื่นแก้มขวาไปใกล้จมูกหญิงสาว ไม่ให้รางวัลผมหน่อยเหรอ ตรงเนี้ยนะ เดี๋ยวใครเห็นเข้า แหม แค่หอมเท่านั้นเอง บางงานเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาจูบโชว์แขกยังได้ หรือจะเอาแบบนั้นบ้าง บ้า นายอย่าทำอะไรบ้าๆแบบนั้นนะ บ้าอะไร ใครเขาก็เข้าใจ คนรักกันน่ะ วันนี้ใครๆเขาก็ยกให้วันหนึ่ง งั้น ฉันขอหอมแก้มนายตรงนี้ดีกว่า จอมขวัญมองหน้ากรุ้มกริ่มของเขายังชั่งใจ ยังช้าอีก เอาเสียงพิธีกรตามหาเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วนะ ถ้าคุณยังขืนช้า เดี๋ยวผมจะเป็นฝ่ายให้รางวัลคุณต่อหน้าแขกในงาน นี่นายกล้าขู่ฉันเหรอ ไม่ได้ขู่ ผมจะกล้าขู่คุณได้ไง เดี๋ยวคืนนี้อดรางวัลพิเศษ รางวัลแจ็คพอตซะด้วย จอมขวัญหน้าแดงซ่าน เพราะฟังดูก็รู้ว่าเขาหมายถึงอะไร เธอแก้เขินด้วยการทำตามคำสั่งเขา หญิงสาวบรรจงเอาปลายจมูกกดลงเบาๆบนแก้มของเขา กรวิทย์เอื้อมมือไปโอบรอบเอวของจอมขวัญมากอดไว้อย่างแสนรัก กรสัญญาต่อหน้าดวงดาวบนท้องฟ้าทุกดวงในค่ำคืนนี้ ว่าจะรักขวัญคนเดียวเท่านั้น แล้วรักตลอดไปด้วย จอมขวัญยิ้มหวานให้เขายังพอใจ งั้น ขวัญขอถอนคำพูดที่เคยว่ากรว่ากรไม่มีความโรแมนติกเอาซะเลย ตอนนี้กรทำเอาขวัญแทบจะละลายตรงนี้เลยล่ะ อ้าว กรเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเจ้าสาวของกรอยากจะกลายร่างเป็นไอติมไปเสียแล้ว เจ้าบ่าวตัวแสบอดที่จะแซวเจ้าสาวของเขาไม่ได้ นายกรวิทย์ ฉันขอถอนคำพูดเดี๋ยวนี้เลย นายมันผู้ชายไม่มีความโรแมนติก นายมัน โอ๊ย จะบ้าตาย อย่าเพิ่งบ้า เดี๋ยวไม่สวยนะ เขาอุ้มเธอตัวลอยไว้ในวงแขน แล้วระดมจุมพิตไปทั่วใบหน้าของเธออย่างไม่ยั้ง จอมขวัญไม่ได้หนีเขาอีกแล้ว เพราะนี่คือสิ่งที่เธอรอคอยมาอย่างยาวนาน สิ้นสุดสักที ความรักที่ต้องแอบต้องซ่อน ความรู้สึกลึกๆไว้ในใจของคนทั้งสองคน ถึงตอนนี้จอมขวัญเชื่อว่า ทั้งเธอและกรวิทย์ต่างคนต่างรู้อยู่เต็มหัวใจว่ารักกันมากขนาดไหน ไม่มีอีกแล้ว ซ่อนรักซ่อนสิเนหา มีแต่รักนี้สวรรค์เป็นใจ สร้างเธอและเขามาให้เป็นคู่กันต่างหาก จบบริบูรณ์แล้วค่ะสำหรับซ่อนรักซ่อนสิเนหา ขอบพระคุณทุกการกดไลค์กดแชร์และการกดติดตามนะคะสำหรับท่านที่ชอบการเขียนนิยายของป้านวลก็สามารถกดเครื่องหมายกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปนิยายเสียงเรื่องถัดไปของทางช่องเราได้ค่ะ วันนี้ป้านวลก็ต้องขอลากันไปก่อน ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ